คุณเคยได้ยินไหม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทางสามแพร่ง ความเฮี้ยน ความขลัง ความหวาดผวา ต่อจากนี้ไป บริษัท เค ซี ที วี นครสวรรค์ ร่วมกับ ตัวทางเอนเตอร์เทนเมนต์ ขอเชิญท่านพบกับอีกหนึ่งความอาถรรพ์ ของ สามแพร่งฟุตบอล
How we're the lads, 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 how we're the lads.
It's looking really, really good for a place in the semi-finals. Clear. Fernando Torres!
Newcastle United, the name of one team,
Again, surely sends Liverpool through to the semi-final.
and they're the best lads the world's ever seen, and we'll cheer them on forevermore.
Here.
The Toon Army's off to score. How we're the lads, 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 how we're the lads.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สามแพร่งฟุตบอล
สามแพร่งฟุตบอล
เอาละครับวันนี้มาสามแพร่งของจริงเลย
นะครับ
ความสดใสสีสัน
ใช่
นะครับ
คนละทีมอย่าอย่าใช้คำว่าลิเวอร์พูลใช้พวกมากขยมไม่มีเลยครับวันนี้เดียวเดียว
สดใส อ๋อโอเค
จะมาหาว่ารุมไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่เคยรุมใคร
วันนี้สีสันสดใสนะพี่นะต้อนรับ
อ่าวันนี้
สำหรับเทศกาลสงกรานต์ครับ
สงกรานต์
สงกรานต์นะครับก็ต้องสดใสหน่อยนะสีสัน
ครับ
คุณชี้ดอกมาเชียว
เสื้อมา ฮะ
คุณชี้ดอกมาเชียว
ใช่เสื้อใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
แล้ว ผมแป้นอยู่คนเดียวนะ
เป็นช้างเหรอครับ
ไม่ใช่ความสดใสของตัวเองไงแบบทีมชนะต่อเนื่องอะไรอย่างงี้
เริ่มเริ่มก่อนเลยนะเริ่มก่อนเลยอ้าวประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ คือตอนนี้รายการเราออนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับแฟนคลับรายการก็ก็มีมีพอสมควร
ครับผม ครับ
นะครับอัปเดตตอนนี้ในส่วนของจำนวนสมาชิกนี่ลิเวอร์พูลนี่ก็หกสิบกว่าคนนะ
หกสิบกว่าคนไปแล้วครับ
หกสิบกว่าคนแต่ส่วนมากจะเป็นคนคนต่างจังหวัดเยอะนะ
ใช่เพราะพี่แป๊ะเขาไปดึงมาหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ไหม
ดึงไม่ดึง
ไปอัญเชิญเรียกแบบเหมือนอัญเชิญแมนยูของเราไม่ต้องมากิ๊กกิ๊กบ้าง
ดึง ดึง ไม่ครับขอโทษนะครับสัปดาห์ที่แล้วเห็นคุณเชิญไปเยอะเขาส่งเขาส่งกลับมาบ้างไหมครับ
ก็ก็มีกลับมาบ้างมีเพิ่มเข้ามา
เพิ่มมีเพิ่มมานะ มีเพิ่มจากจากเมื่อ
จากสิบเจ็ดเป็นสิบหก
หนึ่งคน
เท่าไหร่นะสิบสิบสามเป็นสิบห้าใช่ไหม
สิบห้าคน
เออสิบสามเป็นสิบห้า
แต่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 ที่มานี่ไม่ได้อัญเชิญนะ
ไม่ได้ ไม่
ที่มาไอ้อันที่อัญเชิญไม่มา
คุณน่าพูดมาก คุณจะพูดทำไมครับ
เอ้าไม่ใช่แต่ในจำนวนสมาชิกอะบางคนเขาก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยตัวเองว่าชอบทีมอะไรใช่ไหม
ไม่แต่คุณแต่ผมเห็นคุณส่งไปเยอะมากจริงๆนะคราวที่แล้วอะส่งมาเป็นสิบอะ
ผมก็ส่งไปบ้างเออเผื่อเขาจะอยากจะดูบ้าง
หรือว่าส่งไปส่วนตัวไม่อยากให้เขาแมนยู
ไม่ไม่คือที่เขาไม่ตอบรับมาเนี่ยเพราะต่อไม่ได้ส่งไปไปหาแฟนแมนยูไง
ใช่
ไปหาแฟนตัวเอง
ดู
ไม่ไม่ไม่ใช่ละ
ดูเห็นแบบ หน้าตาดีๆหน่อยเป็นผู้หญิงก็ส่งไปแล้วเขาอะไรวะกูไม่เคยได้ชอบเลยแมนยูกูจะรับไหมอะไรอย่าง
นั่นแหละ
กู
นี้
แหมพี่
เชียร์นิวอยู่
ผม ผมเลือกคัดเลือกมาแล้วว่าใครแมนยูบางคนเขาอาจจะไม่ยังไม่มีเวลาเล่นก็ได้ผมยัง
อ๋อ
โอ้ยถ้าถ้าเป็นอาทิตย์ถ้าเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เข้าอินเทอร์เน็ตอย่าไปใช้เลย
ถามเพื่อนอ่ะวันนั้น วันนั้นยังถามวันนั้นยังถามเพื่อนเลยบอกเฮ้ยเล่นยังเฮ้ยช่วงนี้ยุ่งไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับให้แล้วมันก็รับแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเผยตัว
อ๋
ใช่ไหม
แต่แต่น้องต่อนี้ก็เล่นทุกวันเหมือนกันนะ
อ เล่นอะไรครับ
นั่นแหละ ผมเตะบอลผมเตะบอลบ่อยพี่พูด
อ๋อ ออกออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแต่ยา
ออกกำลังกายนะครับคือคือมีสมาชิกจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกภาพรวมของสามแพร่งฟุตบอลเนี่ยเยอะมากเยอะมากแต่ยังไม่แสดงตนเนี่ยนะ
โอ้เป็นร้อยหลายร้อยหลายร้อย
ยังครับ
สงสัยจะรอจบฤดูกาลก่อนนะบาง
แล้วเรา
รอดูทิศทาง
นะบางคนเขายังไม่มั่นใจไง
อ่ะ ใช่อาจจะคว้า triple แชมป์อะไรอย่างเงี้ยความ
ความฝันไม่เคยทำร้ายใคร
มันใกล้มาแล้วพี่
รับไม่ได้นะและคุณจะไม่ได้เห็นรายการนี้รายการนี้จะจอดับประมาณหนึ่งเดือน
แต่แต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขอแสดงความยินดีกับเฮียโน้ตก่อนได้ไหมอ่ะ
เอานะช่วงอีกช่วงนะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับช่วง
ขอจับมือก่อนดิโอ้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วง
ถามถามผมสักคำไหมว่าอยากจับกับคุณไหมเนี่ย
นะ
แต่อย่างว่าเนาะพี่ต้องรีบค้านก่อนนะพี่
อยากไหม
ใช่ อ่ะทุกๆห้าโมงเย็นวันเสาร์นะครับก็จะพบพวกเราปกติแล้วมีสี่คนมีเซียนแป๊ะอีกคนหนึ่งนะอันนี้ติดภารกิจนะ
ครับ มีปัญหา
มีปัญหาทางคนทั้งบ้านนิดนึง
ครอบครัว
นะ
เยอะครับ
ปกติชื่อชื่อจริงเขาชื่อเล่นชื่อหวยนะแป๊ะเนี่ย
ผมบอกแล้วเตือนแล้วยายายา
ถูกไหม อันนี้หวยออก
ก็เขาจะออกเดือนละสองครั้งนะ
อันนี้หวยออกอันนี้หวยออก
ออกวันละสองครั้ง
ออกหมายถึงยังไงครับออกจากบ้านหรือยังไงครับ
ออก ออกนอกลู่นอกทาง
ออกมาล้านลาตามภาษาผู้ชายล้านลานะแปะเขาก็จะชู้เหมือนกันนะจะว่าไปนะ
อ๋อ ครับ ครับถ้าอย่างพี่ชี้ที่ออกทุกวัน
อ๋อไม่ใช่
แต่ยังไม่ออก
อ้าวคุณผู้ชมครับ Facebook ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ Facebook สามแพร่งฟุตบอลพิมพ์มาเลยภาษาไทย
ก็พิมพ์คำว่าสามแพร่งฟุตบอลอย่างด้านหลังเช่นเคยนะครับก็
ครับ
แอดเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าคุณชื่นชอบทีมอะไร
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมแมนยูนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเป็นทีมอะไรก็ได้คุณแอดเข้ามาได้เลย
อ่า แต่ปัจจุบันนี้มีกลุ่มแล้วนะ
มี มีแฟนบอลก็ถามมาอ่ะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่บอลพรีเมียร์เข้ามาได้ไหม
ออกก็ได้ครับขอให้เป็นอ่ะอาจจะเป็นแบบอ่ะไม่ต้องชอบทีมสามทีมนี้จะอาจจะชอบรายการก็แอดมาได้
ได้ได้ อ่าได้อ่ะ
บอกเชียร์บอลไทย add มาได้ไหม
ได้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 
ได้ครับได้ครับ khao nakhonsawan เอฟซีไงครับขอให้เชียร์กัน
อา อาร์มี่ยูไนเต็ด
อ่า ได้หมดนะครับขอให้เป็นฟุตบอล
ได้ครับ
แต่ผมชอบนะชอบการท่าเรือ
ทำไม
เถื่อนดีชอบ
ก็เดี๋ยวคลองเตยอ่ะคือกองเชียร์นี่แบบเถื่อนมาก
ชอบใช้ความรุนแรงอีกแล้ว ชอบใช้ความรุนแรงอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่อย่าไปว่าเขาแต่คือเขาเขารักทีมจริงแต่ผมเห็นแบบเวลาเขาไปแบบเป็นทีมเยือนนะโอ้โห
ไม่ดีเลย
เขาไปกันเยอะมากจริงๆอยากเห็นบอลนครสวรรค์ เอฟ ซี เราเป็นอย่างนี้บ้าง
ใช่
กำลังกำลังนะนครสวรรค์เอฟซี
ก็เชิญชวนเนาะต้องเชิญชวนไปดูกัน
ก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเตะกับพิจิตรใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตาราง
พิจิตรพิจิตรพิจิตร
ใช่ใช่
อะนะแล้วเขาบอกว่านครสวรรค์เนี่ยโคตรบอลเจอกับพิจิตรโคตรทีมนะต้องดูว่าอะไรน่า
ใช่
ตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มดีด้วยไปพลาดท่าเสมอนัดล่าสุดมา
จะมันพอสมควร โดนตีเสมอนะทดเวลาบาดเจ็บ
โดน โดนเวลาบาดเจ็บ
จะชนะอยู่แล้วเสียดาย
ไม่เป็นไร
แล้วก็มี อีกทีมนึงที่อยู่ในสายภาคเหนือเขาบอกว่าเป็นต่างดาวเวอร์ชันภาคเหนือ
อ๋อพิษณุโลกเขาบอกต่างดาวนะ
พิษณุโลก แข่งห้าชนะห้า
เดี๋ยวแมตช์ต่อไปเนี่ยที่เจอพิจิตรไม่แน่อาจจะเจอพวกเราก็ได้นะ
ก็หลังจาก หลังจากพิจิตรปุ๊บก็รู้สึกจะไปจะมีแมตช์กับพิษณุโลกพอดี
โอ้โห
ใกล้ๆกันเลย
เรื่องใหญ่แล้วครับเพราะถ้าเป็นพิษณุโลกนครสวรรค์นี่ก็แบบ สนามแตกอ่ะแน่นอน
แต่แมตช์พิจิตรผมอยากไปดูเพราะมีรุ่นพี่ผมเล่นอยู่พิจิตรเด็กเก่า khao nakhonsawan
อืม
วิสูตรบุญมีหรือเปล่าอ๋อ
พิสูจน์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 
วิสูตรบุญมี
ชวนให้มาไม่ยอมกลับมา
นี่มันเรียนมากับพี่เลยนะวิสูตรเนี่ยแล้วมันก็เล่นให้นครสวรรค์ไงเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ไหม เล่นเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ใช่ไหมเล่นดี
อ่า ก็จริงๆสูตรเนี่ยเล่นคู่กับโอ๊ตเลยนะ
ครับ
โอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์
โอ๊ตนันบอลบัลลิตจนเดี๋ยวนี้โอ๊ตมันไปกับทีมชาติไปแล้ว
นี่ก็อยู่ทีมชาติแล้ว อ้าวพี่เมื่อก่อนพี่ก็เล่นด้วยกันเนี่ยแล้วทำไมเขาไปซะไกลเลยพี่อยู่อย่างนี้
อ่าที่เล่นด้วยกัน คือไป คือเราไปมุ่งทางด้านการเรียนไงกีฬาเราก็ไม่ค่อยยุ่งเราพยายามให้ได้เรียนดีๆขึ้นมา
อ๋อ เรื่องอื่น
ต่อจะไปว่าพี่เขาต่อก็ตามพี่เขามาต่ออยู่แค่นี้เลย
ผมไม่อยากไปผมไม่
จะไปพูดทำไม
เอาโอเคโอเค
จริงๆไม่จริงๆอยากคุยเรื่องอื่นให้มันหมดเวลาไปเลยนะทีเนี้ย
เออใช่ไหมว่าทำไมพี่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
พี่จะรีบไปไหนพี่
ไอ้เดี๋ยวไอ้ทำตามสคริปต์ดิ
อ๋อตามสคริปต์ใช่ไหม
เออทำตามแบบ
อ้าว
ครั้งที่
ยาก
คุณผู้ชม
แล้วพี่ก็ลันลาไง
ดิ
อ่าคุณผู้
เลย
เออ
ชมช่วงแรกนะช่วงแรกเป็นธรรมเนียมเลยของรายการสามแพร่งฟุตบอลก็ต้องมาพูดถึงผลการแข่งขัน
โอเค
ของแต่ละทีมก่อนแต่ ผลการแข่งขันเนี่ยมันก็จะไปพ่วงพ่วงกับตารางการการทำการทายผลการ
ทายผล
ใช่
ทำนายของทั้งสี่เซียนนะครับสัปดาห์ที่แล้วน้องต่อทายอะไรมั่ง
ก็ทายแมนยูชนะ
อ่า
อ่า
ทายแอสตันวิลล่าชนะ
ชนะอ่า
ทายลิเวอร์พูลแพ้
แพ้อ่า
ก็มาผิดคู่นี้
ก็ผิดคู่นี้ใช่
ใช่ไหมและเฮียโน้ตทายอะไรสัปดาห์ที่แล้ว
ผมทายให้แมนยูชนะ ส่วนนิวเนี่ยผมให้เสมอ
อ่า
แล้วผมก็กัดฟันให้ลิเวอร์พูลชนะเลย
เพราะว่าบอกว่าเชียร์ด้วยใจนะลิเวอร์พูลบอกไม่คาดคิดว่ายังไงไม่คาดคิดว่าจะฟอร์มจะเทพขนาดนั้น
ด้วยใจ ไม่ไม่น่าเชื่อว่ากองหลังขาดเยอะๆแล้วมันจะดี
ถูกเฮียก็ถูกสองใช่ไหม
ก็ เฮียก็ถูกสองไง
ผมก็ถูกสอง
เฮียถูกพี่แป๊ะก็พี่แป๊ะนี่
แปะนี่
และรู้สึกจะเชียร์แมนยูชนะ
แมนยูชนะนิ
ใช่
นิวแพ้
วก็นิวแพ้แต่ทายลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูล
เสมอ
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 ทีมตัวเองไม่กล้า
ไปผิดทีมตัวเองไงตรงเนี้ย
ผิดทีมตัวเองอ่ะ
อย่าไปว่าเขา
แต่เดี๋ยวก่อนพี่แต่เราเราสามคนน่ะพี่แป๊ะยโน้ตยังยังถูกกันคนละสองนะแต่แต่เซียนเซียนชี้นี่ไม่รู้ มั่วไปเรื่อยหรือเปล่า
เชียร์อะไรไปนะ
นะ
เชียร์อะไรไปนะ
ให้แมนยูเสมอคือให้สามเสมอจำได้
ตามเสมอ
ฉาฉาฉายาไอ้มั่วไปเรื่อยนี่ไม่ใช่คนนั้นละต้องไป
คืออย่างนี้
ชิคมั่วไปเรื่อย
คือจะให้ผมเนี่ยจำให้ทายแมนยูชนะเนี่ยมัน
ทำใจไม่ได้
ไม่ได้อะมันทำใจไม่ได้
ต่อต่อไปอ่ะ
งั้น
เดี๋ยวต่อไปต้องให้ยืมคำนี้นิวคาสเซิลอยู่ในสายเลือดคงต้องให้ใช้มั้ง
นิวคาสเซิล เลย ไม่ได้เลยยังไงก็ไม่ได้อ้าวนอกจากที่มีการคาดเดาการทายผลของพวกเราแล้วเนี่ยก็มีแฟนคลับ
แฟนคลับ
นะที่ทายผลมา
ใช่
ทายกันมาร่วมสนุกกันเข้ามานะ
อ่าใช่
แต่สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ย
เสมอนะมันมันมันเท่ากันนะ
มันเท่ากัน
มันการเท่ากันเดี๋ยวเราจะยกยอดไปอาทิตย์หน้า
มันเท่ากัน
ก็มีมีที่เราพอห้าโมงเย็นนะพอรายการเริ่มเป๊ะเนี่ยเราก็เริ่มให้ทายผลกันเลยนะ
ใช่ให้ทายว่าจะ
ครับ
ทายว่าเซียนคนไหนจะถูกที่สุด
อ่า
อ่า
นะครับก็มีมีทายกันเข้ามานะฮะอย่างอย่างคุณวิกรมนะคุณวิกรมนี่ใช้
มีทายกันมาหลายคน
V I K R O M เนี่ยนะทายว่าผมทายเซียนชิ
ชอชิชอชิมาเลย
นะครับป่านนี้ก็คงร้องไห้ไม่เลยเท่าไหร่
ก็ ป่านนี้คง
เขาใส่เอาใส่เอาจากเฟรมไปเลย
ครั้งหน้า ครั้งครั้งหน้า
เขาบล็อกเขาบล็อกสามแพร่งลงไปหรือยัง
แล้วมีคุณบัดดี้เบิร์ดนะบัดดี้เบิร์ดเนี่ยอยู่ในนิวคาสเซิล
บัดดี้เบิร์ด แฟนคลับ
แฟนคลับนะ
อ่า
แต่ว่าเขาทายเฮียโนตเขาบอกว่าไม่มีเขาจริงๆ
ก็ผม
เขาอาจจะใช้
เขาอยากจะทายชนะ